ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเพลง ท้องฟ้านะครับท่อนโซโล่นะครับ เริ่มจาก 6 กับ 7 กับ 6 นะครับแล้วก็ลูดสายไปที่ 8 กับ 7 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดีดอีก 3 ครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ก็18 นะครับ แล้วก็18ลูดไปที่12 10นะครับ แล้วก็ดีด12 10อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่7 8ใหม่นะครับ2ครั้ง แล้วก็อีก4ครั้ง แล้วก็อีก1ครั้ง แล้วก็18นะครับ18ลูดไป12 10แล้วก็ดีด12 10อีก1ครั้ง ผมจะดีดช้าๆนะครับอย่างนี้ครับ ต่อไป7ตกมา9นะครับ แล้วก็8ดึงไป7แล้วก็7อีก2ครั้ง ต่อไป7ตกไป9นะครับ แล้วก็9 8ดึงมา7แล้วก็7 7แล้วก็7 9 7แล้วก็8นะครับ ดึงมา7 7 2ครั้ง7ตกไป9แล้วก็7ตกไป9แล้วก็ดึงมา7 9แล้วก็7เดี๋ยวผมจะดีดเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไป ก็จะซ้ำเหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็ 7 ตบมา 9 นะครับ แล้วก็ 8 ดึงไป 7 7 แล้วก็ 7 ตบมา 9 แล้วก็ 7 7 5 ตบมา 7 นะครับ แล้วก็ 7 ลูดไป 9 เสียงสั้น แล้วก็มา 7 ต่อไป ก็จะวิ่งนะครับ ก็ 7 ลูดไป 9 นะครับ 8 9 ลูดไป 10 แล้วก็ 10 10 ลูดไป 12 แล้วก็ 12 12 ลูดไป 14 เอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไป ตบมาครับ 10 ตบมา 12 แล้วก็ 10 แล้วก็ 10 ตบไป 12 แล้วก็ 10 ดึงมา 8 9 8 แล้วก็ตบมา 10 เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไป 7 9 8 แล้วก็ดันสายที่ 10 นะครับ เสียงสั้น 2 ครั้ง แล้วก็ P bending นะครับ ค้างจากที่ 10 แล้วก็ดีดแล้วก็ปล่อยลงมา คืนสาย ดึงมา 8 แล้วก็ 9 7 แล้วก็ซ้ำเมื่อกี้อีกทีนึงครับ 10 10 โอเค ต่อไป 10 ตบไป 12 ครับ แล้วก็ 12 10 ก็ผมจะ ย้อนให้ดู ต่อไป 17 นะครับ เสียงสั้น 13 รูดมา 14 15 14 รูดไป 16 15 17 แล้วก็ P bending นะครับ 14 คืนมา แล้วก็ดี 12 โอเค ขอบคุณครับ ยาวมากเลย